สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know นะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยประสบปัญหาเหล่านี้ครับ เวลาที่ส่วนประกอบต่างๆของรถยนต์เนี่ยมันสิ้นสุดอายุการใช้งานแล้ว เราเปลี่ยนชิ้นใหม่เข้าไปแล้ว แล้วเราก็ไม่รู้ครับว่าจะเอาชิ้นเก่าเนี่ยไปทิ้งที่ไหน Need to Know วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปทิ้งกันครับ
การทิ้งของเหลว ระบบของเหลวในรถนะครับ เช่นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำมันเกียร์ น้ำยา หม้อน้ำ น้ำมัน power มีระยะเวลาในการเปลี่ยนถ่ายที่ค่อนข้างแน่นอน เพื่อให้ระบบต่างๆทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ การทิ้งของเหลวใช้แล้วจากรถ ลงท่อน้ำ แหล่งน้ำสาธารณะ หรือเทลงดิน จะทำลายระบบนิเวศ ดังนั้นจึงต้องจัดหาภาชนะที่เหมาะสม มารองรับไปกำจัดอย่างถูกวิธี เช่น น้ำมันเครื่อง ใช้แล้วอาจต้องนำไปรีไซเคิล เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ในงานหล่อลื่นเครื่องจักร หรืองานอุตสาหกรรมที่ต้องการคุณภาพการหล่อลื่นไม่สูงนัก รวมถึงนำไปใช้เป็นเชื้อเพลิงเผาไหม้ในโรงงานอุตสาหกรรม ถ้าไม่รู้จะไปทิ้งที่ไหน ลองหาสถานีบริการน้ำมันดูครับ เพราะบางแห่งเขารับทิ้งของเหลวเหล่านี้ เพื่อรวบรวมนำไปกำจัดหรือรีไซเคิล การทิ้งแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ซึ่งทำหน้าที่จ่ายกระแสไฟฟ้า เพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ และหล่อเลี้ยงอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในรถยนต์ เพื่อให้ทำงานได้ มีอายุการใช้งานอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปีครับ หลังจากนั้นจะเสื่อมประสิทธิภาพลง จนต้องเปลี่ยนใหม่ แบตเตอรี่รถยนต์หมดสภาพ สามารถ turn กับร้านแบตเตอรี่ หรือนำไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า เนื่องจากส่วนประกอบของแบตเตอรี่เป็นวัสดุที่มีค่า เช่น ตะกั่ว ซึ่งสามารถนำไปหลอมใหม่เป็นตะกั่วแท่ง เพื่อใช้ประโยชน์ในลักษณะอื่นได้ ล้อเหล็ก ล้อแม็ก ล้อเหล็กที่ผู้ใช้รถมักเปลี่ยนเป็นล้อแม็ก หรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ใช้จนชำรุด รวมถึงล้อแม็กที่หมดสภาพ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นของเหลือที่ต้องถูกทิ้งครับ ล้อเหล็กหรือล้อแม็กเก่า สามารถนำไปหลอมเหลว แล้วอัดขึ้นรูปใหม่เป็นอุปกรณ์ต่างๆได้ ยางรถยนต์ ยางรถยนต์จะเสื่อมสภาพไปตามระยะทาง หรือระยะเวลาใช้งาน โดยทั่วไปนะครับกำหนดเปลี่ยนที่ประมาณ ห้าหมื่น กิโลเมตร หรืออายุการใช้งาน สาม ปีครับ ยางรถยนต์เก่าสามารถสร้างสรรค์ให้กลายเป็นของใช้สารพัดประโยชน์ได้ รวมถึงสามารถนำไปย่อยสลายด้วยความร้อน เพื่อสกัดแปรรูปเป็นน้ำมันเชื้อเพลิง ใช้เป็นพลังงานทดแทนได้ครับ การทิ้งชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ชิ้นส่วนและก็อุปกรณ์ส่วนต่างๆในรถยนต์ทั้งภายในแล้วก็ภายนอก รวมไปถึงช่วงล่างและก็เครื่องยนต์ แยกเป็นชิ้นส่วนเบา และชิ้นส่วนหนัก โดยชิ้นส่วนเบา เช่น กันชน กระจก และชิ้นส่วนที่เป็นพลาสติก สามารถตัดเป็นชิ้นเล็กๆ นำเข้าเตาเผา เป็นเชื้อเพลิงให้พลังงานความร้อนในโรงปูนซีเมนต์ หรือโรงผลิตไฟฟ้า ขณะที่ชิ้นส่วนหนัก ทำจากเหล็กและโลหะต่างๆ สามารถหลอมเพื่อนำกลับไปใช้ใหม่ หรือประดิษฐ์สร้างสรรค์เป็นเครื่องใช้ของประดับได้ครับ การทิ้งหัวเทียนนะครับ เมื่อใช้ไปสักระยะ เขี้ยวของหัวเทียนเนี่ยจะสึกกร่อนทำให้รถสตาร์ทติดยาก เครื่องสั่น เร่งไม่ขึ้น เป็นสัญญาณบ่งบอกให้ต้องเปลี่ยน หัวเทียนสามารถนำไปหลอมเป็นเหล็กบริสุทธิ์ เพื่อนำกลับมาใช้งานในลักษณะต่างๆได้ หรือทิ้งอย่างสร้างสรรค์ด้วยการรีไซเคิลเพื่อเป็นสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งก็สามารถทำได้ครับ การทิ้งแบตเตอรี่รถไฟฟ้านะครับ ยุคนี้คนใช้รถยนต์ไฟฟ้ากันมากขึ้นทำให้อีกไม่นานเนี่ยจะเริ่มมีแบตเตอรี่รถไฟฟ้าหมดอายุ กลายเป็นขยะพิษที่ทำลายสิ่งแวดล้อม แบตเตอรี่รถไฟฟ้าประเภทลิเธียมไอออน สามารถซ่อมแซมรีไซเคิลเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่สำหรับแบตเตอรี่ที่รีไซเคิลไม่ได้ ต้องไม่ทิ้งปะปนกับขยะทั่วไปนะครับ รวมทั้งไม่นำไปเผา ฝังดิน หรือทิ้งในแหล่งน้ำ ซึ่งเรื่องนี้ผู้ผลิตและผู้นำเข้าแบตเตอรี่และรถไฟฟ้า รวมถึงภาครัฐ ต้องร่วมกันหามาตรการกำจัดแบบครบวงจรอย่างจริงจัง เพื่อป้องกันปัญหาขยะมลพิษล้นประเทศครับ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ ในรายการ Carnatomy ในช่วง Need to Know ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ช่อง Auto Info ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ